โดยทางองค์การอนามัยโลกนะคะมีการออกประกาศถึงการเปลี่ยนชื่อไวรัสฝีดาษลิงโดยชื่อของโรคยังคงอยู่ในการระดมความคิดเห็นค่ะส่วนชื่อไวรัสเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเคลดนะคะโดยได้ระบุเหตุผลสองประการด้วยกันก็คือป้องกันการเลือกปฏิบัติหรือปกป้องผลกระทบต่อกลุ่มวัฒนธรรมสังคมและสวัสดิภาพสัตว์มีการใช้ชื่อเรียกของโรคเพื่อสร้างความน่ารังเกียจหรือเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มคนและวัฒนธรรมตลอดจนการทำร้ายลิงดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบลดผลกระทบเชิงลบนะคะก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเรียกของโรคโดยเร็วที่สุด อีกหนึ่งเหตุผลด้านการจัดเรียงลำดับพันธุกรรมด้วยนะคะรวมถึงอนุกรมวิธานไวรัสซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีการตั้งชื่อไวรัสตามถิ่นที่ระบาดดังนั้นเชื้อไวรัสฝีดาษลิงยุคแรกจึงได้ชื่อว่าคองโกเบซิน เนื่องจากพบการแพร่เชื้อในลุ่มน้ำคองโกหรือเวสต์แอฟริกัน มีการแพร่ระบาดในฝั่งตะวันตกของแอฟริกาด้วยนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสฝีดาษรวมถึงตัวแทนของสถาบันวิจัยจากทั่วโลกก็มีการทบทวนลำดับวงตระกูลตลอดจนร่วมกันอธิบายวิวัฒนาการของสายพันธุ์ไวรัสฝีดาษค้นหาความแตกต่างทางสายวิวัฒนาการและทางคลินิกที่ชัดเจนเพื่อใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของไวรัสกันต่อไปดังนั้นชื่อใหม่ของไวรัสฝีดาษลิงที่ระบาดครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะจะใช้ชื่อว่าเครดและใช้ในเลขอักษรโรมันกำกับตามหลังเพื่อระบุสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ใหม่ เพื่อประโยชน์ในการทำอนุกรมวิธานไวรัสเคลดค่ะจึงมีสองสายนะคะได้แก่เครดหนึ่งใช้เรียกแทนไวรัสฝีดาษลิงกลายพันธุ์กลุ่มที่เคยเรียกชื่อว่าคองโกเบซินหรือว่า เครดสองเนี่ยจะใช้แทนไวรัสฝีดาษลิงกลายพันธุ์กลุ่มที่เคยเรียกว่าเวสต์แอฟริกันค่ะ สำหรับไวรัสฝีดาษลิงกลายพันธุ์ที่กำลังระบาดเป็นหลักอยู่ในโลกขณะนี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มไวรัสเคลดสองจำแนกได้อีกสองกลุ่มย่อยด้วยกันค่ะทางองค์การอนามัยโลกยังเน้นย้ำว่าชื่อไวรัสเคลดหนึ่งและเคลดสองควรใช้